เพื่อนเดี๋ยววันนี้จะพาไปศาล พระพรหมเอราวัณนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนสกายวอล์ก มองทะลุลงไปนะฮะ ก็จะเห็นตรงที่ มีคนเยอะๆฝั่งนู้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกันนะครับ ให้ดูบรรยากาศบนสกายวอล์กนี้ไปควบคู่ไปด้วยนะ เดี๋ยวจะเดินลงไป นี่ครับ นักท่องเที่ยวมากันเยอะแยะมากมายนะครับ ให้ดูมุมสูงนี่นะครับ และที่เห็นนั่นคือ ศาลท่านท้าวมหาพรหมนะครับ ตรงนี้ก็คือสี่แยก ราชประสงค์ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับ มาดูมุมนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยว หนาตาพอสมควรนะครับ ที่มาสักการะบูชา พระท้าวมหาพรหม นี่ครับตรงศาลครับ แล้วก็ข้างในนู้นก็จะเป็นนางรำนะครับ ที่รำกันอยู่ เราเดินกันไปกันต่อครับ ถ้าดูจากภาพนะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจนะครับ อันนี้คือบนสกายวอล์ก ให้ความสนใจที่มาหยุดยืนดูนะครับ ถ่ายภาพ และจากบนสกายวอล์กนะครับ ถ้าจะลงไปเราต้องเดิน ผ่านเข้าไปที่โรงแรมเอราวัณนี่นะครับ ทะลุโรงแรมไปแล้วก็ ลงไปที่ศาลได้นะ นะครับเดินตรงมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็น ป้ายตรงนี้นะครับราชประสงค์ ตรงไปชิดลมแล้วก็ ป้ายตรงนี้นะครับจะเป็นจุดแยกที่เราจะเลี้ยวเข้าไปใน โรงแรม Erawan ได้นะครับแล้วก็เดินลงไป นะครับเดินเลี้ยวเข้าไปในทางนี้นะ อันนี้ก่อนจะเดินเข้าไปในโรงแรมนะก็ดูวิวบรรยากาศกรุงเทพนะครับ BTS วิ่งผ่านไป นี้เราก็จะเข้าประตูนี้นะครับเพื่อที่จะลงไปแล้วก็ ไปที่ศาล ท่านท้าวมหาพรหมนะ เข้ามาทางนี้ก็ดีหน่อยนะเพราะว่า จะได้ ความเย็น นะครับแล้วก็มาออกประตูนี้นะ โอ้โหวันนี้รถเยอะจัง ครับ ริมทางซ้ายมือก็มี ร้านสำหรับ มานั่งทานอาหารเย็นได้สบายนะครับ ของโรงแรม Erawan อันนี้เราก็มาถึงแล้วครับ นี่ครับ ท้าวมหาพรหม 2000 เมื่อปี 2499 นะครับ นี่คือทางเข้าอันนี้คือ นักท่องเที่ยวก็ เดี๋ยวให้เพื่อนดูบรรยากาศ ใกล้ๆกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนางรำ อันนี้ครับบริวาร นี่ครับ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ระดับโลกนะครับที่ ใครมาก็มาสักการะบูชาที่นี่นะ เดี๋ยวเราไปดูนางรำกันหน่อยนะ เท่าที่สังเกตนะครับ การบูชานะครับเขาจะบูชาทั้ง4ทิศนะครับ ถ้าดูจาก ศาล ท่านท้าวมหาพรหมนะครับ4ทิศ เพราะนั้นคนที่มาบูชาก็ต้องบูชากัน ครบทั้ง4ทิศนะ
100个跳舞的200万，我问了，200万泰币是多少？就是100多万。
ครับวันนี้คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่ศาลท่านท้าวมหาพรหมนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ